หมัดเพิงนี่มันไงแตกครับหมัดอัคคี ปุ้งบักเข้าไปโอ้โหสามหมื่นหมัดอัคคีโอ้โห โคตรแรง โอ้โห สะใจจริงๆสวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยในเกม ซาโบ้นะครับนี่ซาโบ้สีเขียวนะครับสแตมปีดของเรานั่นเอง ใส่ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่นะเวลเก้าสิบสี่นะครับ ไปดูในส่วน tag ครับใช้แค่สอง tag นะครับเพราะผมจะเอานิกะมา เอามาคอยแบกไว้ครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะแพ้ยับจนเกินไปนะครับโอเค ซับร้อยเท่าหกสิบเท่าเดิมนะครับไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผม ใน rank S นะครับโอ้โห ไปครับ ถ้าดอทมันก็เป็นสายโกเกรียนะพุ่งเป็นไฟโคตรเท่อะ มันเป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยตัวนี้เล่นบ่อยมากนะแต่ก่อนนะ เฮ้ยชึบดอทก่อนนี่เป็นไงช่ำจัดครับเป็นไง <laughs> ดอทติดอย่างสวยๆ อย่าเพิ่งโม้ดีกว่าไปดีกว่าปะ มัดอัคคีปุ้งนี่นี่เป็นไง สร้างม่านควันไว้ก่อนครับ ไฟโอ้โหไม่โดนดอทได้เตะเข้าไปทีหนึ่งร่วงครับเรียบร้อย <laughs> อืมเจอหมัดอัคคีเรานะครับ โอ้โหโคตรเท่ อยากให้เป็น อี เอ็กซ์ มากเลยตัวเนี้ยแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ วิพี่หนวดดำขึ้นมาแล้วครับ หมัดเพิงนี่โอ้โหก็ดอทได้นะผมก็ดอทได้นี่ดอทจนช่ำมาตัวเนี้ยบอกเลย ต่อยโอ้โหแม่งดอทอีกแล้ว เฮ้ยขยับไม่ได้โอ้โหหมื่นแปด มึงต่อยอะไรขนาดนี้อื้อฟาดเข้าไปในเวลาหนีแล้วไปแล้ว โอ้โหตามมาต่อยกูแม่งอืด โอ้โหไม่ไหวนะครับส่วนหนวดดำแม่งต่อยคนที่มีพลังผลปีศาจแรงมากนะครับ กวงล้ออัคคีนี่นี่เป็นไง ปล่อยไฟครับม่านไฟเข้าไป ว่าไงรอหมัดเพิงโอ้โหกูโดน เนี่ยสมัยนี้แม่งเล่นไม่ได้แล้ว ตัวพวก skill อมตะแม่งเยอะ เป็น iframe อะชึบดอทโอ้โหไม่ติด อืมตามไปที่มาโหแล้วเลดี้ ไปสมูทนะครับเตะ เรียบร้อยครับการตายเด้ง เตะหวด อุ้ยโอ้โหแม่งดอทได้ เฮ้ยเลือดเลือดเอ้ยไปเอาเลือดก่อนครับโอ้โหไม่ทันมันนะ มึงเอ้ยเออฟาดกันไปโอ้โหหมื่นหนึ่งครับโอ้โหแรงจัด หมัดเพิงนี่มันไงแตกครับก็กูโดนอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูโดนกูใช้หมัดเพลิงใส่มันแต่กูสตันเนี่ยนะ อะไรวะเนี่ย หรือว่ามันจะดอทได้วะเมื่อกี้ โอ้ยถอยถอยโอเค มัดอัคคี กุ้งบักเข้าไปโอ้โหสามหมื่นโคตรแรง มีร้องอ่ะผมบอกเลย มัดอัคคี อุ้ยโอ้โหแคคเกอร์โดนตุ๋ย <laughs> มันมาจิ้มดากผมอ่ะ โอ้โห วันนี้กะมาครับสิบวิสุดท้ายโอเคทันอยู่นะเนี่ยทันไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าทันนะเดี๋ยวปล่อยต่อยหนึ่งทีเปลี่ยนเป็นสายหมัด ทุบลงไปนี่นี่ โอ้โหแพ้นะครับเกมแรก <laughs> โอ้โห โอ้โหตัวสุดรักสุดเอื้อของผมแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว อือหือคิวไปสามนะครับยึดไปสองนี่ก็สายหมัดที่แท้ทรู ไปในเกมต่อไปนะครับ มาครับในเกมที่สองโอ้ยด่านเดิมไม่เปลี่ยนให้กูสักหน่อยเนาะไปครับอืม โอ้มาไงควิงขึ้นมาเถอะกูไปทางนี้ของกูอะ อืม ชี้โอ้โหท่าดอทโคตรเท่ เล่นยังบ่อยแล้วเนี่ยผมอะช่ำอะแต่ก่อนอะ นี่ม่านควันไปก่อนครับม่านไฟดิ อุ้ยโอ้โหเคยแรงนั่นน่ะ โอเคกูคิดไว้แล้วถ้ากูใช้ไปก่อนมันคงวืดมันก็ต้องวืดจริงๆมัดอัคคีโอ้โหโคตรแรง โอ้โห สะใจจริงๆ เฮ้ยมีเชฟมีเชฟขาแดงด้วย ต้องไปเก็บฟรีอย่างนี้เชฟขาแดงนี่เตะหน้าไปที่เชฟขาแดง <laughs> เอามาทำไมอืม กินนิ่มสิอย่างนี้ ฟังไงไคโด อืม เคโดดสวยโดดหนีสวยนี่นี่ปล่อยไฟไปก่อน <laughs> ว่าไงมาโก้ฮะ ต่อยเตะนี่เจอกระบวนท่าแอคแท็กโอ้โห ยูสโหดจริงๆชาโบผม จังหวะนี้ใครจะหยุดผมได้ <laughs> ฮ่าฮ่ามันไม่มีอีกแล้วไอ้หนู ขึ้นมาเลยเดี๋ยวดิกูติดบูทเนี่ยมากูห้าวะเนี่ยมา จะหนีไปไหนล่ะโอ้ย มัดอัคคี โอ้โหแม่งยึดเป็นอมตะพอดีเตะรอกันเตะกูเตะรอ ชึบดอทโอ้ เออช่างแม่ง <laughs> กูกูยึดแล้วกัน <laughs> ตามเหนื่อยนะครับไปตามสายวิ่งวิ่งตามไม่ทันนะครับก็เป็นสายหมัด ตึงตึงตึง โอเค ลงไปเลยอืม มัดอัคคีนี่นี่เป็นไงลุกขึ้นมาแตกนะแตกนะ เรียบร้อยมากครับสี่พันสามโอ้โหนามิอ่ะนี่นามิก็โดนไฟอีกครับ <laughs> โอเคแถวหน้ากันอะไรกันหนึ่งมัดอัคคี ตีต่อยโอ้ยมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยโอ้ อืมมันซากผมนั่นน่ะ อืมอืมตีเข้าไปทุบโอ้มันไม่ตายสักทีวะ มึงจะเหนียวไปไหนเนี่ยอื้ออื้ออุ้ยโอ้โหไม่ได้ด้วยมาตะขี้ แม่งเมินกูโอ้โหแม่งลอยเป็นผี <laughs> นี่นี่นี่ตีเข้าไป <laughs> กระบวนท่าโคตรเฟี้ยวอ่ะชาโบอ่ะ อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บ ต่อยเตะต่อยฟาดเข้าไปนี่แตกทีมึงโอ้โห เหนื่อยกูบอกเลยเหนื่อย <laughs> เฮ้ยเชฟขาแดง ตายก็ไม่ทัน ตึงตึงตึงรีบยึดไคโดดึงไปดึงไป อย่าทำกับเพื่อนกูอุ้ยอือหือ เฮ้ยมันจะบินมามันจะบินมาโอ้ <laughs> ห้าธงเว้ย นี่ก็ชาโบที่แท้ทรูฮ่าฮ่าฮ่า โคตรโหด ดูสกอร์กันดีกว่าครับโอ้โห kill ไปสี่อะครับแต่มีเพื่อนแม่งตัวโลแม่ง kill ไปเจ็ด <laughs> โอ้โห มึงไม่ไว้หน้ากูเลย ไปดูในเกมสุดท้ายดีกว่าครับผมกับชาโบของผม มาครับผมในเกมสุดท้ายว้าวมันจริงๆ ตัวนี้ชอบมากเลยอ่ะโอ้โห พูดแล้วอยากจะร้องไห้ สมัยนี้เล่นไม่ได้แล้ว ตอนมามาใหม่ๆก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้ตัว skill อมตะมันเยอะเกินไปครับ มันมีความแรงก็จริงแต่มันก็มีการตายด้วยมี skill อมตะไว้หลบไฟเราเงี้ย แล้วชาโบพี่พี่ชาโบเราก็บางอย่างขี้มัดเพลิงไปก่อนนี่นี่มูเดโม นี่เตะต่อยอุ้ยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยโดนกดยับเลยนะด้วย มัดอัคคีอืมอืมหูซันจิยังรับ damage ได้แค่นั้นน่ะเห็นปะ ปล่อยเต็มแรงนะเนี่ย ไม่มียั้งมือนะผม <laughs> กูโดนตัดเอื้อดอีกโอ้โหไปไหนไม่รอด โซโล่เหรอ นี่ฟาดไปไม้ตะพด มาแล้วชาโบครับท่อแป๊บอัคคี มัดเพิงนี่เป็นไงสี่พัน นี่ต่อยเข้าไปก่อน ถอยมาโอ้ถอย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  โอ้โดนซันจิไล่ฆ่าครับสองตัวเลยครับ skill cooldown ดิโอ้ โดนเหยียบโอ้โห ฮือโกรธจัด กูเดือดแล้วอืม มัดอัคคีเรียบร้อยแตก มัดอัคคีเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหแตกต่อยธรรมดาต่อยต่อย โอ้ย เฮ้ยอยู่แปดวิอื้อนี่เตะหน้าไปทีนึง วิทย์โยโอ้โหกู เดือดจัดแล้ว โอ้เกมโดนนำยับเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องกู้สถานการณ์เมื่อกี้เราเก็บไปสามตัวนะครับ <laughs> ฉันจะเป็นคนกู้สถานการณ์เอง คณะปฏิวัติมาแล้ว ดึงธงไป อะไรมึงซันจิ บักดอสเว้ยต่อยเตะฟันเข้าไป โอ้โหเฮียต่อไฟปากคี มัดเพิงนี่นี่เป็นไง เดี๋ยวฟูจิโทระช่วยหน่อย โอเคครับอ้าวติดบูทอย่างนี้ก็มัดอัคคี โอ้โหไม่โดน โอ้โห ไอ้หายกูเตะกูต่อยเออฟาดด้วยสไปปักคีไปเราไปตรงกลางครับสามสิบวิ โอเคนี่กะยึดเลยครับเดี๋ยวรีบไปเติมนะ โอเคยังโอ้ยังมีแววมีแววพลิกเกมกลับครับโอ้โหพี่ชาโบเรา โคตรเฮิร์ต มีใครจะขึ้นมาไหมเนี่ยแต่กลางไฟเราโอ้มีคนนั่งเรือมาครับ มัดอัคคีนี่กลางรอครับ อาชีพบักก่อนครับนี่ ต่อยเตะนี่เดี๋ยวโดนนิกะกระทืบไปมึง <laughs> ชืบดอทหนึ่งที ฟันเตะ โอ้โหกูแตกแต่กูชนะ <laughs> เป็นไง โอ้โหอย่าให้กูเดือด ยิ่งเล่นยิ่งหัวไฟรุดครับตัวนี้ โอ้โห เอฟ วี พี โคตรหอดฆ่าไปสี่ยึดไปสองนะโอ้โหสุดยอดครับชาโบของผม สมกับเป็นตัวละครโปรดของผมนะก็จบไปแล้วกับการรีวิวขำๆนะโอ้โห มันเล่นไม่ได้นะอย่าไปเล่นกันเลย แต่ผมก็ชอบนะใจรักอยากจะเล่นต่อ โอเคนะครับงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นตัวอะไร บ๊ายบายครับผม